वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอที่เป็นการทำนายคนที่เกิดวันพฤหัสบดี ประจำเดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิต เดินหน้าสู้ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ สิ่งแรกสิ่งเดียวสิ่งที่เราจะทำได้ เมื่อเราพบเจอปัญหาคือตัวเราเอง ค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ไข อดทน มีสติ แล้วก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปให้ได้ มหาเดวีขอเป็นพลังใจให้กับทุกคนให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคนะคะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายวันพฤหัสบดีค่ะ อยู่กับเกณฑ์การรอคอย รอคอยในบางสิ่งบางอย่าง รอที่จะได้อะไร รอที่จะเจออะไร อยู่กับเกณฑ์การรอคอย คิด เครียด วิตก กังวลใจ หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามา ทำให้ทุกข์ ให้กลุ้ม เป็นกังวล จะได้เงินจากธนาคาร จากแหล่งเงิน จากสถาบันการเงิน เงินก้อน เงินตกเบิกจากธนาคาร ยังคงต้องเหนื่อย ต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรค มีเรื่องที่ต้องทำ ต้องจัดการ เกณฑ์ของความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ คนมีคู่คุณจะได้โชคจากคนที่คุณรัก วันเวลาจะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ วันเวลาจะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค ช่วงนี้อาจจะต้องทำอะไรหลบๆซ่อนๆ โกหกในบางสิ่งบางอย่าง เพื่อทำในบางสิ่งบางอย่าง หลบซ่อนซ่อนเร้นปิดบัง ชีพจรรองเท้าอยู่ไม่ค่อยติดที่ มีเกณฑ์การเดินทางไกล ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอ จะได้โชคจากคนผิวสองสี คนผิวสองสีจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้ แม้บางครั้งบางสิ่งบางอย่างไม่เป็นดั่งใจ ไม่เป็นดั่งเป้าหมายที่หวังหรือต้องการ ระมัดระวังสุขภาพ อาการเจ็บป่วย ไม่สบายปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้เป็นหวัด สุขภาพการล้มหมอนนอนเสื่อให้ระมัดระวัง เกณฑ์การงานจะได้ผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ อุปถัมภ์ค้ำชู ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องของงานค่ะ บ้านที่อยู่อาศัยจะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆ การทำบ้านใหม่ต่อเติมบ้าน ซ่อมแซมขยับขยายที่อยู่อาศัย บ้านจะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆ การงานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายจะได้งานใหม่ งานจะประสบความสำเร็จ การเงินก้อนใหญ่จะมีเข้ามาในมือ จะได้เงินก้อนใหญ่นะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดี สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ ลองเสี่ยงโชคกับบ้านเลขที่ดูนะคะ ระวังการทะเลาะวิวาทมีปากมีเสียงเกิดขึ้น การทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียง จะได้โชคจากคนที่คุณรัก คนรักจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณค่ะ จะได้เดินทางไกลเกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอค่ะ การเดินทางไกลจะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆ สรุปสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีประจำเดือนเมษายน การเงินค่อนข้างดี จะได้เงินก้อนใหญ่จากโชคจากลาภจากแหล่งเงินจากสถาบันการเงินค่ะ ลองเสี่ยงโชคกับบ้านเลขที่ หรือหากมีคนผิวสองสีมาให้โชค ลองเสี่ยงไว้นะคะ ซื้อลอตเตอรี่ไว้สักใบก็ดีค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานการเปลี่ยนแปลงจะได้งานใหม่การงานจะมีการเปลี่ยนแปลงการโยกย้าย พบเจอกับงานที่ดีกว่าเดิม หรือไม่อย่างนั้นการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนก็เป็นไปได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ คนมีคู่จะได้โชคจากคนที่คุณรักค่ะ การเดินทางไกลจะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆ แต่เพียงให้ระมัดระวังความเจ็บป่วยค่ะ